กรมชลประทานออกหนังสือเตือนฉบับที่ 5 นะคะ หลังเขื่อนเจ้าพระยามีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อน 900 ถึง 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนทางด้านชาวบ้านนะคะ เขาก็หวั่นกลัวว่าจะเกิดน้ำท่วมซ้ำรอยปี 2554 ค่ะ นายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมชลประทานออกหนังสือแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยาฉบับที่ 5 ถึงผู้ว่าราชการจังหวัด 11 จังหวัดในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยปริมาณน้ำไหลผ่านสถานี C2 นครสวรรค์ที่ 1,156 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่อัตรา 898 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เขื่อนเจ้าพระยาจึงขอแจ้งปรับเพิ่มปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา โดยเริ่มเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ทยอยจากอัตรา 898 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นอัตรา 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและพื้นที่ลุ่มต่ำทั้ง 11 จังหวัดเฝ้าติดตามและเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ขณะที่ทางด้านชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำทางด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วติดกับลำน้ำเจ้าพระยาชาวบ้านต่างกังวลว่าสถานการณ์น้ำท่วมนั้นจะซ้ำรอยในปี 2554 เนื่องจากยังเห็นว่าทางตอนบนของลุ่มน้ำยังมีฝนตกมากและน้ำยังท่วมในหลายพื้นที่ โดยอยากจะให้ทางกรมชลประทานนั้นช่วยระบายน้ำไปตามคลองสาขาต่างๆเพื่อเป็นการลดผลกระทบ
กังวลมากคือว่า ดูข่าวจากภาคเหนือแล้วคือน้ำป่าเยอะครับ กังวลว่ากลัวน้ำจะท่วม
ยังไงพี่
ก็เตรียมเรือแล้วก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของขึ้นไปบ้างแล้วเพื่อฉุกเฉิน เพราะว่าดูจากข่าวคือน้ำเยอะมากเลย และก็การระบายน้ำผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง คือบางทีสุพรรณไม่มีน้ำไปอย่างเงี้ย ยิงตรงมาทัพยาอย่างเดียวคือแม่น้ำเจ้าพระยาละที่เดียวเนี่ยยังไงก็ท่วมครับบางทีเขื่อนพรเทพเนี่ยไม่ปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยปิดปุ๊บน้ำมาลงเงี้ยไงก็ท่วมเลย
ก็คืออยากจะให้ทาง
ระบายออกครับผมช่วยกันระบายออก
อ๋อช่วยกันระบายเนาะ
ครับผมข้อกังวลใจผมคิดว่าถ้าเขื่อนระบายน้ำเป็นระบบไม่ท่วมครับ ครับผมก็ติดตามข่าวตลอด
ส่วนทางด้านนางศรีสุดาพงษ์เสรีวัฒน์รองปลัดเทศบาลตำบลหาดอาสาได้เปิดเผยนะคะว่าจากสถิติน้ำท่วมเมื่อปี 2565 ในส่วนของตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท หากเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำอยู่ที่ 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มวลน้ำจะเริ่มไหลเอ่อเข้าตามท่อระบายน้ำทางเทศบาลก็จะจัดกำลังเจ้าหน้าที่กรอกกระสอบทรายออกไปอุดท่อตามจุดต่างๆที่เสี่ยงต่อน้ำท่วม และหากว่าเขื่อนเจ้าพระยามีการปรับระดับเพิ่มการระบายน้ำเป็น 2,100 ถึง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เมื่อไหร่น้ำก็จะเริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน โดยทางเทศบาลนั้นได้ เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินทางเทศบาลก็จะให้ประชาชนนั้นเตรียมยกสิ่งของขึ้นที่สูงในทันทีค่ะ
ที่น้ำท่วมที่ผ่านมานะคะก็ถ้ามีการระบายน้ำถึง 1,800 ระดับนี้ก็คือน้ำจะเริ่มเข้าท่อทางเทศบาลต้องเริ่มอุดท่อกันแล้วนะคะ และถ้าเกิดระดับน้ำเพิ่มขึ้นประมาณ 2,100 คือเริ่มล้นตลิ่ง เพราะในพื้นที่ของหาดอาสาคือแนวจะติดแม่น้ำตลอด แล้วก็ ประมาณ 2,500 ก็จะท่วมค่ะ
นะครับ
คือตอนนี้ชาวบ้านก็มีกังวลใจนะคะเพราะว่าทราบมาว่าทางเหนือ จากน่านแพร่ก็คือเดี๋ยวน้ำจะมาลงมานครสวรรค์แล้วก็จะมาที่ชัยนาท ซึ่งตรงนี้ถ้า ระบายน้ำมาตามระดับที่เราบอกก็คือทางเทศบาลก็มีการเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด